งานนี้ก็นัดออกแบบกี่วันนะอันนี้
อ่าอันนี้รับแรกน่าจะแค่ประมาณไม่เกิน เจ็ด วันครับ
คือแบบกำหนดเจ็ดวันแต่ก่อนเจ็ดวันอีก
<laughs> ใช่ครับ
คาดว่าจะใช้เวลาในการผลิตกี่ประมาณกี่วัน
สิบถึงสิบห้าวันครับ จะต้องรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างครับให้มันได้ครบมากที่สุดครับ มันจะช่วยในการติดตั้งเร็วมากๆครับ
มูลค่าของลูกค้าหลังนี้เท่าไหร่คะ
แปดแสนกว่าๆครับ
เห็นว่างานเสร็จเร็วมากไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วไหมคะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
มูลค่าเท่านี้นะคะ แต่ว่าระยะเวลาการติดตั้งเนี่ยรวดเร็วมากๆเลย เดี๋ยวให้พี่ชัยนะคะ พาเดินชมด้านในดีกว่าค่ะ
ไปครับ
นี่
สวัสดีครับ
อ่า
นัทครับผมเป็น interior ครับผม บ้านหลังนี้จะเป็นโครงการ Casa Pesto ดอนเมืองครับผม หลังนี้จะได้รับบีฟมาจากพี่ inspector ครับพี่ดีมอะก็คือลูกค้าอยากจะได้เป็นรูปแบบสไตล์โมเดิร์นที่ดูเรียบง่าย ดูแบบ clean clean อยากให้บ้านดูโล่งโปร่งครับผม คงใช้เรื่องของโทนสีแหละที่แบบเราจะเข้าไปช่วยเรื่องของดีไซน์เรื่องของรูปแบบให้แบบตรงโจทย์ลูกค้า
ส่วนของไฮไลท์ของบ้านหลังเนี้ยคืออะไรครับผม
คงเป็นเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานครับ แล้วก็ในเรื่องของการ บิ้วอินตู้ให้สุดฝ้าสุดเพดาน เพราะว่าเอาจริงหลังเนี้ยจะได้รับโจทย์อีกอย่างหนึ่งมาก็คือลูกค้าไม่อยากให้มีปัญหาในเรื่องของฝุ่น เราเลยได้ออกแบบให้เกือบทุกจุดแหละ มีในเรื่องของหน้าบานเปิดปิดในเรื่องของ built-in ที่สุดฝ้า ในเรื่องของปัญหาเรื่องฝุ่นเนี่ยก็คือจะค่อนข้างน้อยลง
งานนี้ก็นัดออกแบบกี่วันนะอันนี้
อ่าอันนี้รับแรกน่าจะแค่ประมาณไม่เกิน เจ็ด วันครับ ใช่
ไม่เกินเจ็ดวันด้วย
ใช่ใช่
คือแบบคือแบบกำหนดเจ็ดวันแต่ก่อนเจ็ดวันอีก
<laughs> ใช่ครับ ก็ในส่วนของงานผลิตแล้วก็งานติดตั้ง built-in จะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรอติดตามกันครับผม
สวัสดีครับ
ตอนนี้มีขั้นตอนที่กำลังจะผลิตของหน้างานไหนบ้างครับ
ตอนนี้มีงานของโครงการ Casa Pesto ครับดอนเมือง
ในความรู้สึกพี่โป้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับงานงานนี้
เป็นงานที่เรียบง่ายเนาะมีสีเทาแต่สีขาว อาจจะไม่ได้ดูมืดครึมจนเกินไป และไม่ได้สว่างจนเกินไป มันดูแล้วสบายตาครับถือว่าออกแบบมาได้สวยมากเลยการผลิตก็มันจะเป็นชิ้นส่วนที่ใหญ่ๆเนาะมันก็ค่อนข้างยากนิดนึงแหละ แต่ว่ามันก็เป็นไปด้วยความราบรื่นครับ
คาดว่าจะใช้เวลาในการผลิตกี่ประมาณกี่วัน
สิบถึงสิบห้าวันครับ ตอนนี้คาดการไว้ แต่ไม่น่าเกินนี้ครับ
แผนการผลิตจนเสร็จเนี่ยมียังไงบ้างครับ
จะต้องรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างครับให้มันได้ครบมากที่สุดครับ ก็คือครบทั้งหมดถ้าเกิดในกรณีที่เราออกไปครบ แล้วก็ทุกๆส่วนไปพร้อมกันหมดเลยมันจะช่วยในการติดตั้งเร็วมากๆครับ
แล้วก็จะมีการตรวจเช็คด้วยใช่ไหมว่าขนาดมันอะไร
ใช่ครับตรวจเช็คมี คิว ซี อยู่แล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะแบมอยู่กับหัวหน้าชัยนะคะ โฟร์แมนที่ดูแลงานติดตั้งนะคะ โครงการเพสโต้ส่งประภาดอนเมืองนะคะ ถามพี่ชัยหน่อยค่ะว่ามูลค่าของลูกค้าหลังนี้เท่าไหร่คะ
แปดแสนกว่าๆครับ
แล้วอันนี้ติดตั้งวันที่เท่าไหร่ล่ะคะพี่ชัย
วันนี้เป็นวันติดตั้งวันที่ห้าครับ
เดี๋ยวไปชมด้านในดีกว่า เห็นว่างานเสร็จเร็วมากไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไหมคะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
มูลค่าเท่านี้นะคะ แต่ว่าระยะเวลาการติดตั้งเนี่ยรวดเร็วมากๆเลย เดี๋ยวให้พี่ชัยนะคะ พาเดินชมด้านในดีกว่าค่ะ
ไปครับ
ตอนนี้ทีมติดตั้งก็กำลังติดตั้งกันอยู่เลยนะคะ อันนี้จะเป็นโซน living room ใช่ไหมคะพี่ชัย
ใช่ครับ
แผนงานติดตั้งเนี่ย อันนี้ก็คือจะขึ้นพร้อมๆกันเลยไหมคะทั้งชั้นหนึ่งชั้นสอง
ใช่ครับเราสามารถขึ้นงานพร้อมกันได้เลยเพราะว่าช่างเราแต่ละคนมีความชำนาญการในการทำงานขึ้นงานอะไรพวกนี้เขาดูแบบเขาก็รู้เลยว่าจะต้องทำอะไรก่อนครับ
เพื่อความรวดเร็วด้วยนะคะ
นะครับดูเป็นห้องครัวนี่ก็จะเห็นเป็นตัวกั้นผนังเพิ่มตรงนี้ขึ้นมาก็ทำให้ดูโดดเด่นสวยงามขึ้นเป็นมุมนี้ก็เป็นชุดครัวครับ
โอ้โห ถือว่าไวนะคะ นี่ก็คือเริ่มเห็นเป็นตู้เป็นตู้แล้ว ไวมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับส่วนที่เหลือจะเป็นการติดตั้งหินอันนี้เราจะต้องวัดจากหน้างานจริงด้วยแล้วก็สั่งตัดจากทางบริษัทคือตัดสำเร็จรูปมาเลยแล้วเราก็มาวาง
อื
อันนี้จะทำให้งานได้เร็วขึ้นได้อีกอันนี้ก็เป็นอีกห้องครัวอีกชุดหนึ่งครับ
ม มีด้านนี้แล้วก็อันนี้เห็นมีเป็นท่อซิงค์หรือเปล่าคะพี่ชัย
อ่าใช่ครับตู้ถัดไปก็จะเป็นช่องที่ลูกค้าต้องการให้เป็นเครื่องซักผ้าเครื่องล้างจานอะไรประมาณนี้ครับอันนี้เราก็ทำการต่อระบบให้ลูกค้าด้วย
ไวมากๆค่ะ
คือแบบเราจะต้องดูระบบไฟระบบน้ำให้พร้อมเลย
รวมด้วยทั้งหมดครับอันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งครับที่ built-in กับเรานะครับจะเสร็จแล้วก็เหลือหน้าบานชุดนี้ที่ส่งกลับไปเปลี่ยนนะครับคือเกิดปัญหาที่เป็นรอยเกิดจากการขนส่งด้วย
แม้แต่เป็นรอยนิดนึงก็ส่งเปลี่ย่นเลย
ใช ค่ะ
ส่งเปลี่ยนเลยครับอันนี้เป็นหิ้งพระอันนี้จะมีไฟด้านใน
แบบ มัด อันนี้ก็เหลือเดินระบบไฟใช่ไหมคะ
เดินเสร็จแล้วครับอันนี้เราเหลือแค่ใส่กระจกครับไปห้องก็เป็นห้องนอนจะมีชุดผนังตกแต่งกั้นห้องตรงนี้ครับผนังนี้ค่อนข้างแข็งแรงนะครับสามารถแขวนทีวีได้เลย
สวยงามมากๆดูต่อเลยค่ะ แล้วตรงนี้ค่ะพี่ชัยพื้นที่เนี่ยมันค่อนข้างแบบจำกัดมันมีปัญหาเรื่องการติดตั้งบ้างไหมคะ
เรื่องการติดตั้งไม่มีครับเพราะว่าเราขึ้นตู้ชุดนี้ก่อนแล้วเราค่อยมาขึ้นผนังตรงนี้
อ๋อก็จะมีการวางแผนของทีมติดตั้ง
ใช่ครับนี้เราก็แบ่งมาเป็นชิ้นชิ้นชิ้นมันไม่ใช่ปัญหาในการติดตั้งเลยง่ายขึ้น
เน้นความรวดเร็วแล้วก็แบบเฟอร์ของเรามันติดตั้งง่ายอยู่แล้วใช่ไหมพี่ชัย
ใช่ครับติดตั้งง่ายนี่จะเห็นว่าตู้จะใหญ่สูงโปร่งมากครับใส่เสื้อผ้าได้แบบจุใจเลย
ง่ายแล้วก็แบบไม่ ระยะเวลาที่ขนาดแปดแสนทั้งบ้าน
ใช่ค่ะ
ครับ
แปดแสน
ถือว่าไวไวมากๆ
นี่ยังไม่ถึงสิบวันเลยนะที่เสร็จ
ใช่ครับโครงงานที่เราตั้งไว้คือสิบห้าวันไม่ให้เกินนี้ครับ
เมื่อก่อนเรายี่สิบไม่ใช่เหรอตอนนี้เรา
ใช่ครับตอนนี้
ใช่ตอน
ลดระยะ
ลด
นี้
เลย
ลดลงอีกให้เหลือสิบห้า
อัปเกรดอัปเกรด
อัปเกรดอัปเกรดเร็วขึ้น
ครับเราจะทำให้เร็วขึ้นเรื่อยๆครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าบานเลื่อนเปิดช่องแสงตรงนี้นะครับอันนี้เป็นหน้าต่างเดิมของลูกค้าเขาอันนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าอีกใบหนึ่ง
ตรงนี้มันเป็นตู้อีกเลย
ดูอีก
ใช่ตู้อีกใบอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เห็นแค่แค่นี้นะครับเข้าไปข้างในอีก
สุดเลย
ลิ้นชักตรงนี้จะเห็นว่าใหญ่มากอันนี้ต้องเป็นรางรับใต้รางรับใต้มันจะดีที่รับน้ำหนักได้เยอะแล้วก็การใช้งานเปิดปิดเนี่ย smooth กว่าอันนี้ก็จะเป็น ชุดที่โต๊ะทำงานชุดทีวีอันนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วช่างก็เริ่มเคลียร์ทำความสะอาดออกไปแล้วก่อนหน้านี้จะมีกระดาษโปรเทคปูเต็มพื้นที่หมดเลยกันพื้นลูกค้าที่จะเกิดปัญหาที่เป็นริ้วรอย
ก็คือการติดตั้งแต่ละครั้งเนี่ยคือจะต้องทำความสะอาดทุกครั้งด้วยใช่ไหม
ทุกครั้งทำทุกวันครับช่างทำทุกวันมาดูห้องนี้ที่เราเก็บกระดาษไว้อันนี้เป็นกระดาษที่ห่อชิ้นงานมาแล้วก็โปรเทคพื้นอันนี้เราจะเก็บแยกไว้พอมีจังหวะหรือเวลารถขนส่งมาเราก็ส่งกลับไม่เคยให้เดือดร้อนให้ทางโครงการมาต่อว่าอะไรพวกนี้ไม่มีครับ
ทุกวันเลย
คิดว่าวันที่เท่าไหร่เสร็จคะ
งานนี้มันรอหินเนาะ
อ๋อเนาะมันต้องรอ
รอหินอย่างเดียวเลยตอนนี้รอหินอย่างเดียวเลย
รอหินรอหินอย่างเดียวเลย
งานในส่วนของเราเนี่ยก็คือใกล้เรียบร้อยแล้ว
ใช่เรียบร้อยวันนี้มันเสาร์ที่สิบสองหน้างานนี้ผมคิดประเมินว่ามันน่าจะต้องเสร็จภายในวันศุกร์หน้าก็ไม่เกินสามวันน่าจะเสร็จงาน
เดี๋ยวเรามารอติดตามกันเสร็จแล้วจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการพาไปบิ้วพาทุกคนมาอยู่กันที่โครงการ Casa Presto สรงประภาไม่ใกล้ไม่ไกลจากสนามบินดอนเมืองนี่เองค่ะ และบ้านที่เราจะพาทุกคนเข้าไปชมในวันนี้ FN Decor ได้เข้าไปดูแลในแทบจะทุกส่วนของบ้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่น ครัวหนัก ครัวเบา master bedroom และโซนห้องพระ และที่สำคัญการติดตั้งใช้ระยะเวลาแค่เพียง เจ็ด วันเท่านั้นเองค่ะ สั้นมากๆเลยนะคะ พร้อมที่จะ move in ได้เลยทันทีค่ะ บ้านหลังนี้จะตกแต่งสไตล์ไหนสวยยังไง ไปกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ห้องนั่งเล่นกันเลยแล้วกันนะคะ แต่ว่าอย่างแรกเนี่ยต้องขอบอกว่าทางทีมงานได้รับ brief จากคุณลูกค้านะคะ ว่าส่วนตัวแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเนี้ยบชอบความเป็นระเบียบแล้วก็กังวลในเรื่องของฝุ่น ก็จะสังเกตได้ว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกๆชิ้นที่เราเข้ามา built-in ก็จะมีหน้าบานปิดอย่างเรียบร้อยทุกชิ้นเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตู้แรกนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนของห้องนั่งเล่น แล้วก็จะสามารถติดทีวีตรงนี้ได้ ตู้ตรงนี้เราจะแบ่งเป็นสองโซนแบบเป็นตู้ทึบแล้วก็ตู้กระจกสีชาดำค่ะ ตรงนี้ก็สามารถใส่ของโชว์ของที่ระลึกต่างๆ ที่เราไปเที่ยวต่างประเทศ ด้านในก็จะมีไฟซ่อนไว้นะคะ ทุกชั้นจนถึงเพดานก็คือเก็บของได้หมดเลยนั่นเองค่ะ และโซนตรงนี้ไม่ใช่แค่เป็นผนังสีขาว plain ๆนะคะ มันจะดูน่าเบื่อจนเกินไป ทาง interior ของเราก็ออกแบบตรงนี้เป็นการเซาะร่อง ถ้ามีทีวีเข้ามามันก็เป็นกรอบเป็นเฟรมของงาน art สวยๆ ชิ้นหนึ่งมาเลยนะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ถ้าสังเกต interior ของเราได้ออกแบบให้มีไฟซ่อนอยู่ด้านล่าง ชั้นตรงนี้เป็นชั้นลอยที่สามารถเปิดใช้งานลิ้นชักได้ทุกอัน สี่ ชั้นเลย แล้วก็ตรงนี้เราก็ยังไม่ลืมจะมีที่จัดเก็บสายไฟ และโซนต่อมานะคะ ตรงนี้แนทชอบ มากๆ คือเราได้ทำการกรุผนังนะคะ ต่อมาจากโครงสร้างเดิมที่เป็นราวบันไดของบ้านค่ะ ก็จะช่วยแบ่งสัดส่วนของบ้านให้ชัดเจน เพิ่มความ privacy ให้กับตัวเจ้าของบ้านได้นั่นเองค่ะ โซนถัดมาจากห้องนั่งเล่นนะคะ ก็คือครัวเบาหรือโซน pantry นั่นเองค่ะ เราได้เข้ามาดูแลทั้งหมดเลยค่ะ แล้วเราจะเลือกใช้ธีมหลักของบ้าน Modern Luxury เป็นสีขาวแล้วก็สีเทาอ่อน และไม่พอเราก็ทำการติดตั้ง sink ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ และตู้ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็สามารถใช้งานแล้วก็จัดเก็บของได้เยอะมากจริง ๆ ค่ะ และสำหรับตรงนี้ถังขยะนะคะสำหรับลูกค้าที่มีอุปกรณ์ต่างๆ ที่อยากให้เราช่วยติดตั้งนะคะ เราก็สามารถเข้ามาช่วยดูแลให้ด้วยเช่นกันค่ะ และพอมองขึ้นมาตรงนี้นะคะ เราก็เลือกที่จะตกแต่งผนังกันเปื้อนลายหินอ่อนเพิ่มความสวยงามและกิมมิคให้บ้านนั่นเองค่ะ และด้านบนนะคะ เราก็ยังจัดตู้เก็บของให้คุณลูกค้าเก็บของได้แบบไม่อั้นอีกด้วยค่ะ ถ้าสังเกตนะคะ เราก็ทำการกรุผนังให้เติมเต็มพื้นที่ข้างบน ถ้ามองขึ้นไปค่ะ เราจะเห็นว่าเป็นคานโครงสร้างของบ้านมันอาจจะดูไม่สวยงาม ทาง interior ของเราก็เลยจัดให้ด้านบนสีเทาๆติดเต็มแบบนี้สวยงามแล้วก็ไม่มีฝุ่นนะคะทำความสะอาดง่ายค่ะ และตรงนี้นะคะเราได้ทำตู้ครอบตู้เย็นขึ้นมาค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเอาตู้เย็นเข้ามาวางไว้เฉยๆเราก็จะสูญเสียพื้นที่ด้านบนไปโดยเปล่าประโยชน์ ทาง interior ของเราก็ได้จัดตู้ด้านบนมาให้คุณลูกค้าเลยนี่กรุผนังให้เต็มพื้นที่ป้องกันฝุ่นให้กับคุณลูกค้า แล้วก็เพิ่มความสวยงามอีกด้วยค่ะ และด้านข้างตรงนี้นะคะ มองเผินๆน่ะแนทนึกว่าเป็นกำแพงที่มันมากับบ้าน แต่ความจริงแล้วก็คือตู้ใบใหญ่อีกใบหนึ่งเลยค่ะ ที่ซ่อนตู้คอน sumer เข้าถึงง่ายสะดวกดูเป็นระเบียบสวยงาม จัดเก็บของได้เพิ่มอีกด้วยค่ะ ด้านบนเราก็ทำตู้กดกระเด้งขึ้นมา แล้วก็ทำเป็นกรุไม้เพิ่มเติมนะคะ ถ้าเป็นตู้ปกติอะข้างบนมันจะมีพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเวลาผ่านไปนานๆอะฝุ่นมันจะเกาะหนามากเวลาทำความสะอาดทีนึงคนที่เป็นภูมิแพ้แบบนั้นนี่ก็คือโอ้โห ใจสลายมากๆค่ะ แบบนี้คือ work มากเลย ขนาดโซน pantry นะคะ ยังจัดเต็มฟังก์ชันให้ลูกค้าเยอะขนาดนี้ โซนนี้จะขนาดไหนมาตามดูกันเลย ตรงนี้นะคะเป็นครัวหนักค่ะ เราได้เข้ามาดูแลให้เต็มพื้นที่เลย เป็นทั้งห้องครัวหนักนะคะ แล้วก็โซนด้านข้างที่จะเป็นโซนซักล้างค่ะ โซนด้านบนตรงนี้นะคะ เราจัดเต็มตู้ที่มีหน้าบานทึบ ตรงนี้จัดเก็บความไม่เป็นระเบียบทำให้บ้านดูมีความเรียบร้อยนะคะ และบานซ้ายสุดตรงนี้นะคะ เราปกปิดตรงนี้เป็นปล่องดูดควันนะคะ เราสามารถเข้ามา service ทำงานได้อย่างสะดวกและก็ง่ายดายตรงนี้ค่ะ โซนถัดมาตรงนี้ทาง FN DECOR เนี่ยได้ Double Safety ให้กับคุณลูกค้า ตรงนี้จะเป็นปลั๊กที่มี Switch Safety ตรงนี้เพิ่มมาอีกอันนึง โดยปกติแล้วในการทำครัวค่ะ เราจะมีทั้งน้ำมันนะคะ แล้วก็น้ำที่กระเด็นเวลาเราทำครัวเนี่ยมันก็จะเกิดอันตรายไฟฟ้าอาจลัดวงจรได้ การที่เราเลือกเปิดปิดสวิตช์ไฟแบบนี้ก็เป็นการป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกหนึ่งช่องทางนั่นเองค่ะ และด้านบนตรง top เคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ ทางเราก็ได้เข้ามาดูแลติดตั้งให้ทั้งเตาไฟฟ้า แล้วก็ sink แบบนี้คุณลูกค้าเล็งสินค้าตัวไหนไว้ซื้อมาแล้ว แล้วก็แจ้งให้ทาง FN DECOR เข้ามาดูแล แล้วก็ติดตั้งให้ได้ด้วยนะคะ โซนด้านล่างตรงนี้ จัดเต็มเป็นลิ้นชัก soft close มือจับเนี่ยเป็นเนื้อทรายๆสีดำเนี่ยค่ะ เปิดง่ายแล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วย นี่ตรงนี้มีถังขยะอีกแล้ว ชอบมากเลยอ่ะเวลาพอเปิดแล้วอ่ะฝาถังขยะก็เปิด แต่พอเราปิดอ่ะฝาถังขยะมันจะค่อยๆแบบหมุนแล้วก็ปิดให้อัตโนมัติอ่ะด้านบนตรงนี้ค่ะ เราเลือกใช้เป็นกระจกสีดำใสนะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นบานทึบทั้งหมดอ่ะส่วนตัวนั้นคิดว่ามันจะดูอึดอัดแล้วก็ดู plain เกินไป และถัดมานะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนซักล้างที่เราได้ built-in ตู้ครอบกับเครื่องซักผ้าเข้ามา ด้านบนก็จะสามารถจัดเก็บสิ่งของ supply เกี่ยวกับเสื้อผ้านะคะ เป็นระเบียบสวยงามและด้านบนก็ยังไม่ลืมเหมือนเดิมค่ะ เรากรุนะคะ เป็นตู้ด้านบนให้เต็มถึงเพดาน ไม่มีฝุ่นนะคะทำความสะอาดง่ายอ๋อมีอีกอย่างหนึ่งค่ะสำหรับใครที่ต้องการ built-in นะคะ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีความสูงสัดส่วนที่ค่อนข้าง specific นะคะ สามารถแจ้งให้กับทาง interior ของเราได้เลยนะคะ อย่างตัวนี้เลยนะคะ จะเป็นเครื่องดูดฝุ่นของคุณลูกค้าเขาก็ request มาบอกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของเขาความสูงประมาณนี้นะคะ ขอความสูงของตู้ความกว้างต่างๆ ได้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะห้องครัวห้องนี้น่าใช้มากๆเลย ถูกใจคุณแม่บ้านทุกคนแน่นอน กว้างโอ่อ่านะคะ แล้วก็สวยงามเป็นระเบียบแบบนี้ยอดเยี่ยมเลยค่ะ และถัดไปนะจะพาทุกคนเข้าไปเยี่ยมชม Master Bedroom และก็โซนห้องพระกันค่ะ มาเริ่มกันที่ห้องแรกค่ะ นั่นก็คือโซนห้องพระ ห้องนี้เรียกได้ว่าเป็นห้องที่สามารถใช้งานได้แบบ two in one ตรงนี้จะเป็นตู้พระนะคะ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าหรือตู้เก็บของนั่นเองค่ะ ตู้จัดเต็มตั้งแต่ด้านบนถึงด้านล่างนะคะ แล้วก็ด้านหลังเราได้เพิ่มกระจกเข้าไปด้วยนะคะ ตรงขอบตรงนี้ค่ะ เราเพิ่มเป็นไฟซ่อนนะคะทำให้ตู้เนี่ยดูกว้างดูใหญ่มากยิ่งขึ้นดูมีมิติค่ะ เวลาเราสวดมนต์อะไรแบบนี้ก็จะเห็นองค์พระสะท้อนกับกระจกก็จะแบบ มันดูขลังอะทุกคน และอย่างที่บอกนะคะว่าห้องนี้สามารถใช้งานได้แบบ two in one เราก็ built in จัดเต็มเป็นตู้สูงถึงเพดานแบบนี้ให้กับคุณลูกค้าเลยค่ะ แถมยังไม่พอลูกค้าคนไหนอยากได้กระจกแต่งตัวสวยๆ บานใหญ่ๆ สามารถเช็ค grooming ก่อนออกบ้านแบบนี้ได้ก็สามารถ request ให้กับทาง FN DECOR ตัดกระจกให้เข้ากับตู้ความสูงความยาวให้พอดีแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ ด้านบนก็เป็นชั้นเก็บของจะเก็บพวกผ้านวมหรือของที่นานๆทีเราจะหยิบจับออกมาใช้นั่นเองค่ะ ตู้เก็บของ สาม บานนะคะ จัดเต็มด้านข้างตรงนี้ อยากได้ลิ้นชักกล่องเก็บของแบบไหนเข้าไปเลือกที่ออฟฟิศได้เลยนะคะ เรามีหลากหลายสไตล์ให้คุณลูกค้าเลือกค่ะ และต่อไปค่ะไปเยี่ยมชม Master Bedroom ห้องสุดท้ายของเรากันค่ะ ห้องนี้เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของ FN DECOR ผลงานการออกแบบ built-in ของเราเลยนะคะ ตรงปลายเตียงค่ะ ทุกคนจะมองเห็นว่าตู้ลอยตรงนี้จัดเป็นสอง layer นะคะ ตรงนี้จะเป็นตู้สำหรับวางทีวีด้านบน แล้วก็ลิ้นชัก สี่ ตัวแบบจัดเต็มค่ะ แต่ที่มองเห็นมาตรงนี้ เอ๊ะทำไมมันถึงสูงขึ้นมา ตรงนี้คุณลูกค้า request ค่ะว่าอยากให้มีโต๊ะทำงานเล็กๆบนห้องนอนค่ะ เวลาที่เรา work from home หรือว่ามีงานด่วนงานอะไรก็สามารถตั้งเก้าอี้แล้วก็นั่งทำงานตรงนี้ จะเป็นระดับความสูงที่นั่งเก้าอี้แล้วทำงานได้แบบไม่ปวดหลังนั่นเองค่ ถัดมาค่ะ ตรงนี้เป็นโซนตู้เสื้อผ้าแค่หนึ่งส่วนสี่ตู้เสื้อผ้าเล็กๆของห้องนี้เท่านั้นเองค่ะ นี่เลยอย่างที่แนทบอกนะคะว่าลูกค้าอยากได้ลิ้นชักไซส์ไหนสไตล์ไหนเรามีให้จัดเต็มให้คุณลูกค้าเลือกได้หลากหลายสไตล์ค่ะ ลิ้นชักแบบนี้ค่ะ สามารถพับเก็บนะคะ เป็นเสื้อผ้าชิ้นเล็กๆน้อยๆค่ะ พับเป็นก้อนๆแบบนี้แล้วก็วางเป็น stack อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะหยิบจับได้อย่างง่ายดายแบบนี้ ด้านบนเหมือนเคยนะคะ เรากรุผนังให้เต็มพื้นที่ค่ะ ป้องกันฝุ่นแล้วก็เพิ่มความสวยงามเป็นระเบียบค่ะ และก็ตรงนี้จะเห็นว่าตรงนี้หน้าบานมันแคบมากๆ แต่ความจริงแล้วนี่คือเราใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่า เก็บเสื้อโค้ทเก็บของเข้าไปได้ถึงข้างในตรงนี้นี่คือสุดแขนนัดเลยนะคะ ไม่ปล่อยให้พื้นที่สูญเปล่า แล้วก็ด้านบนก็ยังเก็บของลึกเข้าไปถึงด้านในได้อีกนะ ด้านข้างตรงนี้ค่ะ เราได้ทำเป็นหน้าบานกระจกใสนะคะ ปกปิดฝุ่นแต่ยังมองเห็นเครื่องสำอางของใช้ภายในหยิบจับได้สะดวกสบายค่ะ นี่เลยตามสไตล์ FN Decor นะคะ ด้านบนจะเป็นกระจกใสสามารถเลือกดูเครื่องสำอางหรือเครื่องประดับตกแต่งของคุณผู้หญิงนะคะ เวลาเราจะแต่งตัวเนี่ยเปิดลิ้นชักออกมาแล้วก็เลือกข้างบนก่อน แล้วก็เวลาจะหยิบอันไหนก็ตัดสินใจได้เลยค่ะ และตรงนี้ก็อีกเช่นเคย เป็นมุมที่คุณผู้หญิงเวลาแต่งหน้า เราจะต้องใช้แสงธรรมชาติเช็คสีผิวก่อนนะคะ นี่เลย เราทำเป็นกระจกแล้วก็ซ่อนเป็นหน้าต่างนะคะ ไม่ทำให้เสียพื้นที่แล้วก็ไม่เสียแสงธรรมชาติแล้วก็รับลมธรรมชาติได้อีกด้วยค่ะ และถัดมานะคะ ตรงนี้อย่างที่แนทบอกว่าโซนตู้เสื้อผ้าด้านข้างตรงนี้แค่หนึ่งส่วนสี่ของห้องนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะเราได้เข้ามาดูแลกรุผนังหัวเตียง เต็มพื้นที่แบ่งสัดส่วนชัดเจน ซึ่งด้านหลังนะคะ เราจะซ่อน walk in closet เอาไว้อลังการมากๆ นี่ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นตู้คล้ายๆกันนะคะ ความยาวความสูงแบบไหนสามารถ request ได้เลย ส่วนตู้ตรงนี้ค่ะ คุณลูกค้า request มาว่าอยากมีตู้สักใบหนึ่งที่เอาไว้โชว์กระเป๋า เก็บกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมของสวยๆเนาะแต่ว่ายังอยากได้ความเป็นระเบียบแล้วก็เลยเลือกใช้เป็นกระจกสีชาดำนะคะ แล้วก็ซ่อนไฟไว้ด้านใน สวยมากเลยอ่ะแล้วก็ด้านในอ่ะได้เพิ่มเป็นกระจกเงานะคะทำให้พื้นที่ตรงเนี้ยจริง ๆ แล้วอ่ะไม่ได้กว้างมากนะคะเนี่ยประมาณสองศอกอะวัดแบบบ้านๆนะ แต่ว่าพอเพิ่มกระจกแล้วมันทำให้พื้นที่ดูกว้างดูสว่างมากยิ่งขึ้นค่ะ ถึงแม้ว่าหน้าบานของตู้ต่างๆนั้นจะเป็นสีเทาอ่อนนะคะ แต่พอมีกระจกเข้ามาตรงนี้เป็นกระจกสีใสกับกระจกเงาด้านใน มันทำให้พื้นที่ตรงนี้ดูสว่างดูโล่งมากขึ้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ walk in closet ของห้องนี้สวยจัดเต็มขนาดไหน ทุกคนจะสังเกตได้นะคะว่าตู้แทบจะทุกชิ้นในบ้านหลังนี้ที่เราได้เข้ามาดูแล built-in ให้อะด้านบนเนี่ยนอกจากที่จะเพิ่มความสวยงาม ความเป็นระเบียบปกปิดคานบ้านแบบนี้เนียนไปเลยใช่ไหมคะเหมือนเป็นชิ้นส่วนเดียวกันของบ้านแล้วเนี่ยก็คือป้องกันฝุ่นแทบจะไม่มีมารบกวนอาการภูมิแพ้ของคุณลูกค้าได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะเป็นผลงานการ built in ของ FN DECOR DESIGN คุณลูกค้าบอกว่ารักความสะอาดเป็นระเบียบและไม่ชอบฝุ่น ตรงตาม brief เป๊ะและที่สำคัญจัดเต็ม built in แค่ เจ็ด วันเท่านั้นเองค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่มีฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่อยาก move in เข้ามาอยู่ในบ้านไวๆให้ FN DECOR DESIGN ของเราเป็นตัวเลือกแรกในใจนะคะ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ไลน์ Official แล้วก็เบอร์โทร โทรตรงมาหาแอดมินของเราพร้อมดูแลลูกค้าทุกคนเลยค่ะสำหรับผลงาน Built-in Style อื่นๆ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่รายการพาไปบิวแล้วเจอกัน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย